เมื่อถึงวัย เจ็ดสิบแปด ปีป้ามาลี มากริ คิดว่าชีวิตคงดำเนินไปอย่างเรียบง่ายเหมือนเพลงกล่อมเด็กที่คุ้นเคยทุกวันในบ้านสวนหลังเล็กๆริมทะเลที่หัวหิน บาฮาเบอร์ เมน ของเธอคือเสียงคลื่นซัดฝั่งเบาๆกลิ่นไอเค็มจากทะเลและความอุ่นใจจากกิจวัตรประจำวันเช้าจิบชาร้อนๆบ่ายรดน้ำพรวนดินในสวนดอกไม้เล็กๆส่วนตอนเย็นก็ปล่อยใจไปกับนิยายเล่มโปรดหรือไม่ก็เสียงจากวิทยุเครื่องเก่าคุณลุงสามีจากไปเมื่อสิบปีก่อนทิ้งความเงียบสงบที่เธอเริ่มจะคุ้นชินไว้ให้แต่ลึกๆก็มีร่องรอยของความเหงาอยู่บ้าง ดิว อีตอหลานชายวัย ยี่สิบสี่ ปีคือแสงสว่างในชีวิตของป้ามาลีเสมอมาเขาเป็นนักออกแบบกราฟิกหนุ่มที่มีรอยยิ้มอบอุ่นและดวงตาที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์เขาจะแวะมาหาเสมอเมื่อชีวิตในกรุงเทพพอร์ตแลนด์ที่แสนวุ่นวายของเขาเปิดโอกาสการมาเยี่ยมของเขาเหมือนแสงแดดที่ส่องเข้ามาในบ้านทำให้บ้านของเธอเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเรื่องราวจากโปรเจกต์ใหม่ๆที่เขาทำแต่วันหนึ่งในคืนเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อากาศร้อนชื้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อเขามาหาโดยไม่ได้บอกล่วงหน้าแล้วเคาะประตูตอนเที่ยงคืน คืนนั้นอากาศอบอ้าวเป็นพิเศษมีกลิ่นฝนลอยมากับลมทะเลป้ามาลีกำลังจะเข้านอนแล้วบ้านทั้งหลังเงียบสงบมีเพียงเสียงไม้ลั่นตามพื้นเบาๆจู่ๆเสียงเคาะประตูดังขึ้นสามครั้งติดๆทำให้เธอสะดุ้งไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะความแปลกใจใครกันที่จะมาหาตอนดึกดื่นแบบนี้เธอสวมเสื้อคลุมแล้วเดินไปที่ประตูมองลอดผ่านช่องกระจกฝ้าไปเห็นเงาของดิวอยู่ภายใต้แสงไฟระเบียงเขาก้มหน้าลงและกำอะไรบางอย่างไว้ในมือจนเธอสังเกตไม่เห็น ความสับสนเข้าครอบงำเมื่อป้ามาลีเปิดประตูดิวลูกเธอกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยนที่แฝงความประหลาดใจเกิดอะไรขึ้นเขามองขึ้นมาดวงตาสีน้ำตาลของเขาดูเหนื่อยล้าเหมือนมีเรื่องที่ค้างคาใจป้าครับผมเข้าไปในบ้านได้ไหมเขากล่าวเสียงเบาและแหบพร่าได้สิป้ามาลีตอบพลางหลีกทางให้จิตใจของเธอเริ่มเป็นกังวลเขาเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นอย่างช้าๆเหมือนกำลังแบกน้ำหนักบางอย่างที่หนักกว่าตัวเขา เขาทรุดตัวลงบนโซฟาผ้าลายดอกไม้ที่ซีดจางไปตามกาลเวลาป้ามาลีนั่งลงข้างๆวางมือเบาๆบนไหล่ของเขาห้องถูกส่องสว่างด้วยโคมไฟเพียงดวงเดียวทำให้เกิดเงาอบอุ่นบนของตกแต่งจากเปลือกหอยและรูปถ่ายในกรอบที่อยู่บนหิ้งมีภาพถ่ายดิวตอนอายุสิบขวบกำลังยิ้มกว้างกับเบ็ดตกปลาอยู่ริมชายหาดด้วย ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมป้ามาลีถามอย่างแผ่วเบาเขาพยักหน้าจากนั้นก็ส่ายหัวนิ้วของเขาวนไปมาที่ขอบแขนเสื้อแจ็คเก็ตผมไม่รู้ครับเขาตอบผมแค่ไม่รู้จะไปไหนคืนนี้คำพูดของเขาหนักอึ้งเหมือนอากาศที่อบอ้าวข้างนอกป้ามาลีบีบไหล่เขาเบาๆเล่าให้ป้าฟังได้นะลูกรักษาความลับให้ได้ทุกเรื่องเลยนะเขาหายใจเข้าลึกๆสายตาจ้องไปที่พื้น ผมเลิกกับแพรซะแล้วครับเขาพูดเรามีปัญหากันมาหลายเดือนแล้วแต่คืนนี้มันก็จบลงผมไม่อยากกลับไปที่คอนโดเลยต้องมาหาป้าใจของป้ามาลีปวดร้าวเมื่อได้ยินความเจ็บปวดในน้ำเสียงของเขาแต่ก็รู้สึกอบอุ่นที่เขาเลือกบ้านของเธอเป็นที่พักพิง ป้าเสียใจด้วยนะดิว เธอกล่าว ป้าดีใจที่ลูกมาอยู่ที่นี่ที่นี่ปลอดภัยเสมอสำหรับลูก เขามองขึ้นมาดวงตาของเขาดูเหมือนจะพร่ามัวแต่ก็มั่นคง ป้าทำให้ผมรู้สึกอย่างนั้นเสมอครับ เขาพึมพำ ตั้งแต่เด็กๆตอนที่พ่อกับแม่ทะเลาะกันผมจะฝันถึงการได้มาอยู่ที่นี่ที่ที่ทุกอย่างรู้สึกว่าถูกต้องคำพูดของเขาทำให้ป้ามาลีประหลาดใจปลุกความทรงจำในวัยเด็กของเขาขึ้นมาเมื่อเขามักจะอยู่ติดเธอในช่วงเวลาที่วุ่นวายนั้นเรานั่งเงียบๆกันครู่หนึ่งมือของเขาจับมือของเธอนิ้วของเขาเย็นเฉียบเมื่อเทียบกับมือที่อบอุ่นของเธอ เสียงเพลงแจ๊สเบาจากวิทยุที่มุมห้องผสมผสานกับเสียงคลื่นจากระยะไกลมีความเข้าใจที่สื่อถึงกันเกิดขึ้นระหว่างเราสองคนในคืนนั้นมันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ระหว่างหลานชายกับป้าเท่านั้นแต่ยังเป็นการที่ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังมองหาที่พึ่งพิงและเธอก็เป็นมากกว่าแค่ป้าแต่เป็นดั่งที่หลบภัยที่ปลอดภัยของเขาป้าอยู่นี่นะเธอกล่าวเบาๆพลางปัดผมสีเข้มของเขาที่ปรกหน้านี่เป็นท่าทางที่เธอไม่ได้ทำมาตั้งแต่เขายังเด็กเขายิ้มอย่างแผ่วเบาผมรู้ครับนั่นเป็นเหตุผลที่ผมมาที่นี่ ป้ามาลีลุกขึ้นไปชงชาต้องการเวลาเพื่อรวบรวมสติในครัวที่เต็มไปด้วยกลิ่นลาเวนเดอร์และไม้เก่าๆซึ่งเป็นส่วนผสมที่ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นดิวเดินตามมาเขาพิงเคาน์เตอร์ครัวและเฝ้ามองเธออย่างเงียบๆที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านเสมอเลยครับเขากล่าวเสียงของเขาอ่อนโยนลงเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ป้ามาลีหัวเราะเบาๆขณะที่เทน้ำร้อนลงบนใบชาก็แค่พื้นมันเริ่มลั่นกับป้าที่แก่ขึ้น เขาส่ายหน้าป้าไม่ได้แก่หรอกครับป้าก็คือป้าป้าทำให้ทุกอย่างดูมีชีวิตชีวาคำพูดของเขากระตุ้นบางอย่างที่ลึกซึ้งในใจของเธอความอบอุ่นที่เธอไม่ได้รู้สึกมานานหลายปีเป็นเครื่องเตือนใจว่าเธอยังคงเป็นมากกว่ากิจวัตรประจำวันของเธอ เรากลับไปที่โซฟาพร้อมกับแก้วในมือไอ้น้ำลอยกรุ่นอยู่ระหว่างเราดิวขดตัวอยู่ที่ปลายโซฟาเขายกเข่าขึ้นมาเป็นนิสัยที่เขาทำตั้งแต่เด็กๆผมขออยู่ค้างคืนที่นี่ได้ไหมครับเขาถามด้วยน้ำเสียงลังเลแน่นอนเธอตอบห้องรับรองก็เตรียมไว้ให้แล้วนะเขาหยุดไปครู่หนึ่งแล้วกล่าวเสริมว่าจะเป็นอะไรไหมถ้าผมขอนอนบนโซฟาตัวนี้กับป้าแค่แป๊บเดียวดวงตาของเขามีการร้องขอที่เงียบงันไม่ใช่แค่ความสบายใจแต่เป็นการขอเชื่อมความสัมพันธ์ด้วยป้ามาลีพยักหน้าหัวใจของเธอพองโตนานแค่ไหนก็ได้ตามที่ลูกต้องการเลย เรานั่งอยู่ที่นั่นในยามค่ำคืนที่โอบล้อมเราไว้แสงจากโคมไฟผสมกับเสียงเพลงแจ๊สสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นส่วนตัวชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าผ่านไปความเงียบระหว่างเราทำให้รู้สึกสบายใจและศักดิ์สิทธิ์แก้วของดิวว่างเปล่าแต่เขายังคงถือมันไว้ราวกับมันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว ป้ามาลีเอนหลังศีรษะพิงกับโซฟาสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของเขาข้างๆป้าเคยรู้สึกเหมือนว่าต้องแสร้งทำเป็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยมานานมากจนลืมไปแล้วว่าต้องรู้สึกอย่างไรเขาถามขึ้นมาอย่างกระทันหันด้วยน้ำเสียงที่จริงใจป้ามาลีหันไปมองเขาเธอรู้สึกประทับใจในความซื่อสัตย์นั้น เคยสิเธอยอมรับหลังจากลุงของลูกเสียไปป้าก็ยังคงทำตัวปกติชงชาในตอนเช้าทำสวนยิ้มให้เพื่อนบ้านแต่บางคืนป้าก็นั่งจ้องมองทะเลอยู่ตรงนี้ความเหงาก็เข้ากระทบเหมือนคลื่นป้าร้องไห้โดยไม่รู้สาเหตุเขามองมาที่เธออย่างค้นหาคืนนี้ผมก็รู้สึกแบบนั้นเลยครับหลังจากเลิกกับแพรผมขับรถไปถึงกลางทางกลับกรุงเทพแล้วก็จอดรถอยู่ตรงปั๊มน้ำมันผมไม่อยากอยู่คนเดียวผมอยากมาอยู่ที่นี่ คำพูดของเขาทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงทำให้เธอนึกถึงช่วงเวลาที่เธอได้ฝังไว้ในความทรงจำคืนที่เธอโหยหาใครสักคนที่จะมองเห็นตัวตนของเธอไม่ใช่แค่ในฐานะแม่ม่ายหรือป้าแต่ในฐานะของป้ามาลีผู้หญิงที่ยังคงสามารถรู้สึกได้อย่างลึกซึ้งเธอเอื้อมมือไปแตะมือของเขาลูกไม่ได้อยู่คนเดียวนะดิวลูกไม่เคยต้องอยู่คนเดียวเลยเขาวางศีรษะลงบนไหล่ของเธอเป็นท่าทางที่คุ้นเคยแต่ก็ใหม่สำหรับเธอความอบอุ่นจากตัวเขาแผ่ซ่านเข้ามาป้าเคยคิดถึงการถูกกอดบ้างไหมเขาถามอย่างแผ่วเบาคำถามนี้ทำให้เธอประหลาดใจแต่เธอก็ตอบอย่างตรง ไปตรงมาว่ามากกว่าที่ป้าจะยอมรับเสียอีกเขาไม่ตอบทันทีแค่ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นมือของเขาจับมือของเธออีกครั้งผมก็คิดถึงเหมือนกันครับเขากล่าวไม่ใช่แค่กับแพรแต่เป็นแค่การได้อยู่ใกล้ใครสักคนที่เข้าใจผมโดยไม่คิดอะไรป้ามาลีขยับตัวอกแขนรอบตัวเขาศีรษะของเขาวางอยู่บนหน้าอกของเธอร่างกายของเขาผ่อนคลายลงหายใจออกช้าๆราวกับว่าเขาได้กลั้นหายใจมาหลายเดือนเธอลูบหลังเขาเป็นจังหวะที่ปลอบประโลมทั้งเราสองคนและเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เธอรู้สึกว่ามีคนต้องการเธออย่างแท้จริงไม่ใช่ในฐานะผู้ดูแลแต่ใน ฐานะคนคนหนึ่งที่นี่ปลอดภัยนะเธอพึมพำพลางจูบหน้าผากของเขาอย่างอ่อนโยนขอบคุณครับป้าเขาพึมพำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณมันมีความหมายกับผมมากจริงๆเราอยู่แบบนั้นกอดกันอยู่ในความอบอุ่นของกันและกันยามค่ำคืนที่ยาวนานความใกล้ชิดนี้ไม่ใช่ทางกายภาพที่ต้องห้ามแต่มันเป็นทางอารมณ์ความเปราะบางที่แบ่งปันกันราวกับเป็นของขวัญ ในที่สุดลมหายใจของเขาก็ช้าลงและเธอก็รู้ว่าเขาหลับไปแล้วน้ำหนักของเขาสบายตัวอยู่กับเธอป้ามาลีไม่ขยับปล่อยให้ช่วงเวลานั้นคงอยู่เสียงนาฬิกาเดินเบาๆเสียงคลื่นข้างนอกกล่อมเราให้หลับไปอย่างช้าๆในความเงียบสงบนั้นป้ามาลีรู้สึกว่ามีบางอย่างตื่นขึ้นมาในตัวเธอเป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้จะอายุเจ็ดสิบแปดปีเธอก็ยังคงสามารถเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้ยังคงรู้สึกถึงความอบอุ่นจากการมีอยู่ของคนอื่นได้เมื่อรุ่งเช้ามาถึงห้องสว่างขึ้นด้วยแสงอ่อนๆที่ลอดผ่านผ้าม่านดิวขยับตัวดวงตาของเขากระพริบตาตื่นขึ้นมารอยยิ้มม่วงๆแผ่ไปทั่วใบหน้าของเขาอรุณสวัสดิ์ครับเขาพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่าอรุณสวัสดิ์ลูกป้ามาลีตอบพลางลูบผมของเขาผมเผลอหลับไปบนตัวป้าทั้งคืนเลยเหรอครับเขาหัวเราะใช่จ้ะเธอตอบยิ้มยิ้มป้าก็ไม่ว่า อะไร เรานั่งอยู่ที่นั่นสักพักไม่เต็มใจที่จะทำลายช่วงเวลานั้นการเชื่อมโยงยังคงมีอยู่ระหว่างเราป้ามาลีลุกขึ้นไปทำอาหารเช้ากิจวัตรที่คุ้นเคยทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นขณะที่เธอทอดไข่คนและหั่นบลูเบอรี่สดจากในสวนดิวเดินมาหาเธอในครัวการปรากฏตัวของเขาดูเบาลงเหมือนกับว่าเขาได้ปลดน้ำหนักบางอย่างที่เขาแบกรับไว้เมื่อคืนก่อนไปแล้ว ผมไม่รู้สึกดีแบบนี้มานานมากแล้วครับเขาพูดพลางจิบชาลูกคงต้องการสิ่งนี้เธอตอบและเอาจริงๆป้าเองก็ต้องการเหมือนกันเขามองมาที่เธอด้วยสายตาที่อ่อนโยนและเข้าใจป้าเป็นมากกว่าแค่ป้าของผมนะป้าสุดยอดมากผมเห็นความพิเศษในตัวป้าคำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนโดนคลื่นซัดเข้าใส่ทำให้ส่วนหนึ่งของเธอที่เธอซ่อนไว้มานานเปิดออกน้ำตาเริ่มเอ่อล้นในตาของเธอแต่เธอก็ยิ้มได้และป้าก็เห็นลูกเหมือนกันดิวเห็นเสมอมา ระหว่างอาหารเช้าเขาก็ถามขึ้นว่าป้าเคยอยากทำอะไรที่แตกต่างออกไปบ้างไหมครับอย่างเช่นตามความฝันที่ป้าเคยทิ้งไป เธอหยุดไปครู่หนึ่งคำถามนี้ทำให้ความทรงจำเก่าๆกลับมาบางครั้งนะเธอตอบป้าอยากวาดรูปมากขึ้นเดินทางไปปารีสหรืออมานฟีโคสอัมฟิโคสป้าอยากถูกมองว่าเป็นมากกว่าภรรยาหรือแม่แค่ป้ามาลีเฉยๆเขายื่นมือข้ามโต๊ะมาจับมือของเธอผมเห็นป้านะครับป้ามาลีไม่ใช่แค่ในฐานะป้าของผมแต่ในฐานะผู้หญิงที่น่าทึ่งคนนี้ที่ยังมีอะไรอีกมากมายให้มอบให้หัวใจของเธอพองโตคำพูดของเขาเป็นเหมือนยาที่ช่วยรักษาบาดแผลที่เธอไม่เคยยอมรับว่ามี ในคืนนั้นดิวอยู่ต่อไม่ต้องถามแต่แค่มานั่งข้างๆเหมือนเป็นสิ่งที่ธรรมชาติที่สุดเรานั่งอยู่ที่ระเบียงหลังอาหารเย็นดวงดาวส่องสว่างเหนือมหาสมุทรเราแบ่งปันเรื่องราววัยเด็กของเขาวัยหนุ่มของเธอและความฝันที่เราไม่เคยพูดถึงมาก่อนลมพัดพาเอาทั้งกลิ่นเกลือและกลิ่นกุหลาบมาด้วย และเมื่อเขาจับมือเธอมันให้ความรู้สึกเหมือนคำมั่นสัญญาถึงความเข้าใจและการมีอยู่ของกันและกัน ผมขอลองจูบแก้มป้าได้ไหมครับเขาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ป้ามาลีพยักหน้าริมฝีปากของเขาสัมผัสผิวของเธออย่างอบอุ่นและอ่อนโยนเป็นท่าทางของการเชื่อมโยงที่บริสุทธิ์เรายืนอยู่ในห้องโถงในภายหลังแสงจากโคมไฟนุ่มนวลและเธอรู้สึกมีชีวิตชีวาในแบบที่เธอไม่เคยรู้สึกมานานหลายปีไม่ใช่แค่ในฐานะป้าแต่ในฐานะผู้หญิงที่มีหัวใจที่ยังคงเปิดรับช่วงเวลาใหม่ๆเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่เราดื่มกาแฟและดูนกนางนวลบินเหนือผืนน้ำดิวกล่าวว่าผมไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรแต่ผมไม่กลัวมันเลย ป้าก็ไม่เหมือนกันเธอตอบมือของเธอจับมือของเขาไว้เราไม่ได้รีบที่จะกำหนดความสัมพันธ์นี้แต่ความใกล้ชิดนั้นยังคงอยู่สร้างความอบอุ่นให้กับสายตาและการสัมผัสของเราเมื่อเขาจากไปกรุงเทพเขาสัญญาว่าจะกลับมาเร็วๆนี้และเธอรู้ว่าเขาจะทำอย่างนั้นความผูกพันของเราเปลี่ยนไปไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามแต่เป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเป็นการยอมรับซึ่งกันและกันอย่างแท้จริงในความเป็นมนุษย์ ในหลายสัปดาห์ต่อมาดิวมาเยี่ยมบ่อยขึ้นบางครั้งก็แค่มาจิบชาบางครั้งก็นั่งเงียบๆดูคลื่นการมาเยี่ยมแต่ละครั้งทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้นไม่ใช่ในฐานะครอบครัวในแบบเดิมๆแต่ในฐานะสองจิตวิญญาณที่มองเห็นกันอย่างเต็มที่ป้ามาลีเริ่มวาดรูปอีกครั้งได้รับแรงบันดาลใจจากกำลังใจของเขาและเขาแบ่งปันภาพสเก็ตจากโปรเจกต์ล่าสุดของเขาการสนทนาของเราถักทอสายใยความผูกพันใหม่ขึ้นมานี่ไม่ใช่เรื่องของการก้าวข้ามเส้นบางๆแต่มันเกี่ยวกับการค้นพบความจริงที่เราไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับการถูกมองเห็นและทนุถนอมในโลกที่มัก จะมองข้ามผู้สูงอายุ ถ้าเรื่องราวนี้ทำให้คุณประทับใจกดไลค์และแบ่งปันความคิดเห็นของคุณด้านล่างคุณเคยมีช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของคุณได้นิยามใหม่บ้างไหมกดติดตาม American Affair สำหรับเรื่องราวที่อบอุ่นใจมากขึ้นและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวถัดไปของเราการสนับสนุนของคุณทำให้เรื่องราวเหล่านี้ยังคงอยู่ จนกว่าจะพบกันใหม่ขอให้คุณเปิดใจรับความสัมพันธ์ที่ทำให้ชีวิตพิเศษเสมอ